สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมและคลิปนี้คือ Scoop Attack on Titan นะครับชื่อตอนของคลิปนี้มีชื่อว่าไอ้คนทรยศนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของ Attack on Titan นะครับผมเป็นเรื่องราวของไททันหรือพวกคนยักษ์ที่เข้ามาจับมนุษย์กินนั่นเองโดยเนื้อหาเนี่ยก็จะมีการแฝงเรื่องราวของแฟนตาซีอยู่มากมายทำให้เราสนุกไปกับอนิเมะได้ดีทีเดียวนะครับผมแล้วก็การขับเคลื่อนเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็จะเป็นมนุษย์นะครับผมก็คือตัวเอกตัวร้ายต่างๆนานาที่เป็นตัวขับเคลื่อนเนื้อเรื่องแล้วก็คอยเฉลยปริศนาต่างๆเนี่ยให้เราเห็นนะครับผมแล้วเราก็จะได้เห็นความเป็นมนุษย์หลากหลายมุมนะจากเรื่องอนิเมะเรื่องนี้นะครับหรือมังงะเรื่องนี้นั่นเองต้องบอกว่าเรื่องราวที่มีการนำเสนอความเป็นมนุษย์ได้เยอะขนาดนี้ไม่ค่อยมีนะครับผมก่อนอื่นเลยก็คือจะมีเรื่องของความโลภใช่ไหมเรื่องของความกลัวเรื่องของความกล้าเรื่องของมิตรภาพเนี่ยให้เราได้ลุ้นว่าแต่ละเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นต่างๆนานาบ้างนะครับทีนี้เนี่ยมันมี keyword อันนึงที่เราจะได้เห็นว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ยากแท้ยังถึงขนาดไหนนั่นก็คือคำว่าทรยศนั่นเองนะครับหรือคำว่าหักหลังนั่นเองนะครับคำว่าหักหลังเนี่ยมันมีความหมายยังไงทุกคนรู้ไหมคำว่าหักหลังมันคือการที่เราอะเชื่อใจใครบางคนหรือใครบางคนเนี่ยเชื่อใจเราแต่ทีนี้เนี่ยในความเชื่อใจนั้นคนคนนั้นเนี่ยกลับ มาหลอกลวงเรา หรือทำให้เห็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้จริงใจกับเราตั้งแต่แรกเหมือนเขาหลอกลวงเรามาตลอดเลยนะครับแล้วก็เรื่องราวของ Attack on Titan เนี่ยมันก็มีการนำเสนอเรื่องราวในมุมนี้ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวทีนี้เนี่ยที่จริงเรื่องนี้ผมจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะถ้าเราอ่านผ่านๆถ้าเราดูแบบเรื่องราวเฉยๆว่าแบบเรื่องของการหักหลังออกก็มีเนาะอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมว่าอาจารย์อิซายามะเนี่ยแกน่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้พอสมควรนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นว่าเรื่องราวของการหักหลังมันมีหลายช็อตที่มันเกิดขึ้นในเนื้อเรื่องนะก็คือในมังงะ139ตอนใช่ไหมครับเราจะได้เห็นเรื่องราวการหักหลังใหญ่ๆเลยนะ4ช็อตด้วยกันนะครับหรืออาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดคุย4ช็อตว่าเรื่องราวของการทรยศหักหลังใน Attack on Titan มันมีอะไรบ้างนะครับเอาอันที่1ก่อนเลยนะครับอันที่1ก็คือไรเนอร์เบลโทสแล้วก็แอนนี่หักหลังพวกเอเรนนะก็คือ ไรเนอร์เบลทูธแอนนี่ทุกคนก็จะรู้นะว่า3คนนี้เขาเป็นนักรบของมาเลตอนแรกเนี่ยที่เข้ามาแฝงตัวอยู่กับทหารฝึกหัด104แล้วก็ได้เข้าหน่วยสำรวจได้เข้าทหารสารวัตรนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการที่แฝงตัวเข้ามาเพื่อที่จะหาตัวไททันบรรพบุรุษนะครับแต่ว่าในระหว่างที่เนื้อเรื่องเดินไปเนี่ยเหมือนกับว่าไรเนอร์กับเบลโทสแล้วก็แอนนี่เนี่ยเขาก็เหมือนกับมีความสนิทสนมกับทหารที่เขาไปแฝงตัวนะครับก็คือชาวเอลเดียเนี่ย พอมีความสนิทสนมกันมากขึ้นเหมือนกับว่าเอเรนก็เชื่อใจรักพวกพ้องรักไรเนอร์รักเบลทูธรักแอนนี่นะครับว่าเป็นเพื่อนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็รักเหมือนอาร์มินคอนนี่แจนใช่ไหมแต่ว่าเนื้อเรื่องพอมันดำเนินไปมันก็มีจุดหนึ่งที่ ไรเนอร์กับเบลโทสเนี่ยต้องมีการเฉลยว่า2คนนี้คือไททันเกราะแล้วก็ไททันมหึมาที่มาถล่มกำแพงซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นแล้วว่ามีการเฉลยตัวแอนนี่ไปแล้วว่าแอนนี่เนี่ยเป็นคนที่เป็นไททันหญิงและฆ่าทหารหน่วยสำรวจไปมากมายเลยหลังจากจับตัวแอนนี่ได้เสร็จปุ๊บก็มีการดำเนินเรื่องมาอีกนิดนึงแล้วไรเนอร์กับเบลโทสก็เฉลยว่าตัวเองนี่แหละคือคนที่ทำลายกำแพงเมื่อ5ปีที่แล้ว ทีนี้เนี่ยในเรื่องของพอเป็นเรื่องราวเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเอเลนก็ยังไม่อยากเชื่อนะว่า2คนนี้จะหักหลังจริงเพราะที่ผ่านมาอย่างเอเลนก็บอกเลยว่าไรเนอร์เนี่ยมองแล้วก็เหมือนเป็นพี่ใหญ่ในกลุ่มของพวกเราไม่น่าจะหักหลังไม่น่าจะหลอกอะไรพวกเราได้ยิ่งเป็นเบลโทสเนี่ยยิ่งแบบคนหัวอ่อนเนี่ยไม่น่าจะหลอกใครได้นะอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วพอมีการเฉลยมาต่อหน้าต่อตาปุ๊บเนี่ยเอเลนก็ตกใจว่า ไรเนอร์คือไททันเกราะและเบลโทสคือไททันมหึมาจริงๆหลังจากนั้นเราก็จะเห็นฉาก epic ที่เอเลนแปลงร่างคามือของไรเนอร์เลยแล้วต่อยหน้าไรเนอร์ไปทีนึงว่าไอ้คนทรยศนะครับนี่อันนี้ก็เป็นการหักหลังอันแรกที่เกิดขึ้นคือตอนแรกเนี่ยผมดูแล้วผมรู้สึกว่าเป็นหนึ่งคือมันเป็นการเฉลยตัวของไททันเกราะแล้วก็ไททันมหึมาที่ก็ดีเนาะเฉลยกันอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วเรื่องของการที่แบบว่าตอนนั้นเอเลนก็น่าจะช็อกอยู่ว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงแม้ว่าตอนนั้นมันมีการเฉลยในเรื่องว่าเอเลนน่ะก็รู้ว่าทั้งไรเนอร์แล้วก็เบลโทสเนี่ยถูกสงสัยมาก่อนนั้นแล้วแต่พอมันเกิดขึ้นจริงปุ๊บเอเลนก็รับไม่ได้ในช่วงแรกเหมือนกันว่าที่ผ่านมามึงหลอกกูมาได้ขนาดนี้เชียวเหรอนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นการหักหลังเหตุการณ์ที่1นะครับเหตุการณ์ที่2ก็คือเอเรนหักหลังฟอลโก้นะครับผม เอเลนหักหลังฟอลโก้เกิดขึ้นตอนที่เอเลนแฝงตัวเข้าไปเป็นทหารมาเลคือตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าเอเลนน่ะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจากสถานการณ์แรกที่โดนไรเนอร์หักหลังอ่ะเขาก็ต้องเข้าใจแล้วนะว่าตอนนี้การหักหลังมันมีเหตุผลของมันอยู่เนาะทำไมไรเนอร์กับเบลโทสแล้วก็แอนนี่ถึงต้องทำอย่างนั้นด้วยทำไมถึงต้องหลอกทุกคนเพราะว่าเขาอะมีภารกิจที่ต้องทำตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเอเลนก็มีภารกิจที่ต้องทำเหมือนกัน แล้วเขาก็จะแฝงตัวไปเป็นทหารเอลเดียของชาวมาเลนะครับแล้วทีนี้เนี่ยฟอลโก้ก็เหมือนกับนับถือเอเลนก็คือตอนนั้นเหมือนเอเลนใช้ชื่อว่าคูเกอร์ใช่ไหมทั้งสองคนนี้มีการพูดคุยกันต่างๆนานาแล้วเอเลนน่ะก็มี คำพูดดีๆมีการปลอบใจมีการพูดคุยกับฟาโก้แบบให้กำลังใจฟาโก้ได้ดีมากฟาโก้ก็เหมือนเคารพนับถือคุณครูเกอร์มากเลยแต่ตอนสุดท้ายแล้วมีการเฉลยว่าเอเรนแฝงตัวเข้ามาอยู่กับกลุ่มมาเลแล้วตัวตนที่แท้จริงของเอเรนคือไททันจู่โจมนะครับผมทีนี้เนี่ยฟาโก้ก็ช็อกว่าที่ผ่านมาคุณหลอกผมมาตลอดเลยเหรอทั้งที่ผมเนี่ยเชื่อใจแล้วก็ผมรู้สึกเคารพคุณมากขนาดนี้อะไรเงี้ยเอเลนก็เหมือนกับตอนนั้นเอเลนก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะก็เหมือนกับว่ารู้ตัวว่าการหักหลังมันไม่ใช่เรื่องดีเพราะตัวเองก็เคยโดนมาก่อนแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมีภารกิจเอเลนก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับฟาโก้ก็กันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ นั่นก็เป็นประเด็นที่2นะครับเรื่องของการหักหลัง ประเด็นที่3นะครับเรื่องของการหักหลังก็คือซีกหักหลังมาเลครับก็คือเป็นเหตุการณ์ต่อจากที่เอเลนหักหลังฟาโก้เลยคือเหมือนกับซีกอะเขามีวัตถุประสงค์บางอย่างนะครับที่ไม่อยากจะเป็นทหารของทางมาเลต่อไปแล้วเขาต้องการที่จะใช้ พลังบรรพบุรุษของไททันเนี่ยทำสิ่งที่เรียกว่าการุณยฆาตนะครับก็คือทำให้ชาวเอลเดียเนี่ยเป็นหมันพอเขามีจุดประสงค์ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยต้องหักหลังชาวมาเลไปกับทางชาวเอลเดียนะครับหลังจากที่ สวรรค์บุกโจมตีมาเลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะได้เห็นอันหนึ่งอ่ะที่เหมือนกับว่าทางพอโก้ใช่ไหมพอโก้กาเลียสนะครับที่เป็นไททันกรามเนี่ยมีการประชุมทหารนักรบมาเลอีกทีนึงว่าเนี่ยซีกเนี่ยเป็นผู้หักหลังเป็นผู้ทรยศนะทั้งที่เราเชื่อใจมาตลอดแท้ๆแต่เขากลับหักหลังเราได้พอพูดตรงเนี้ยตอนนั้นอะไรเนอร์ฟังอยู่ครับเหมือนกับว่าตอนเนี้ยรู้สึกเหมือนตัวเองโดนด่าอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเองก็เคยหักหลังเอเลนมาก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็นอีก keyword หนึ่งว่าเนี่ยเรื่องของการหักหลังมันเป็น keyword อันนึงที่อาจารย์เขาน่าจะให้ความสำคัญพอสมควรเนาะไม่งั้นมันจะไม่ถูกขยี้ประเด็นเนี้ยขนาดนี้นะครับและการหักหลัง ของซีกนะครับก็เป็นไปอย่างราบรื่นเลยนะครับทีนี้ ก่อนเข้าประเด็นที่4นะครับผมเรื่องของการหักหลังมันจะมีประเด็นที่ 3.5 ที่ผมอยากจะคุยนะครับที่จริงอ่ะ 3.5 คือซีกหักหลังรีวายครับคือตอนนั้นเนี่ย หลังจากที่ซีกถูกชาวเกาะสวรรค์พาตัวไปแล้วเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะต้องใช้พลังบรรพบุรุษเพราะว่าตัวเองมีสายเลือดกษัตริย์ใช่ไหมครับเพื่อที่จะดำเนินแผนการก็คือใช้พิภพคำรามเนี่ยขู่ชาวโลกนะครับแต่ว่าเหมือนซีกมีแผนว่าตัวเองอ่ะจะใช้แผนเป็นการุณยฆาตก็คือเป็นลักษณะของการทำให้ชาวเอเดียเป็นหมันแต่ทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้บอกแผนนี้ให้ใครรู้มีเอเลนเท่านั้นที่รู้นะครับแต่ตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าถูกรีวายกักตัวไว้ว่าแบบในป่าพฤกษายักษ์พอถูกกักตัวเอาไว้เนี่ย ที่จริงอะรีวายก็ไม่ได้เชื่อใจซีกนะครับแต่ว่าเหมือนซีกอะมีการพูดคุยมีการพูดจาอะไรกับรีวายตลอดเวลาแล้วเราจะได้เห็นว่าซีกมีการให้ข้อมูลที่เป็นข้อโกหกมีการปกปิดความจริงอะไรบางอย่างอยู่รีวายไม่ได้เชื่อใจซีกมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ไม่คิดว่าซีกจะใช้แผนเอาไวน์ที่มีน้ำไขสันหลังของตัวเองเนี่ยให้ทหารที่เป็นลูกน้องกินแล้วก็ทำให้ลูกน้องของตัวเองกลายเป็นไททันหมดนะครับตรงนี้รีวายก็เหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองพลาดไปแล้วเหมือนโดนซีกหักหลังยังไงก็ไม่รู้แม้ว่าตัวเองจะไม่ได้เชื่อใจซีกมาตั้งแต่แรกแล้วก็ตามนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่4นะครับก็คือเรื่องของการหักหลังอันนี้ผมว่าพีคสุดก็คือเอเลนหักหลังซีกครับผม <laughs> นี่ครับผมเอเลนหักหลังพี่ชายเลยนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ย ซีกกับเอเลนเนี่ยมีการคุยกันว่าเราอ่ะจะทำการุณยฆาตโดยที่ให้ชาวเอลเดียสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้แต่ว่าพอเหมือนกับเรื่องราวมาดำเนินไปเอเลนมีแผนที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือเขาไม่ต้องการทำการุณยฆาตเขาบอกว่าชาวเอลเดียควรที่จะอยู่บนโลกนี้ต่อไปในเมื่อชาวเอลเดียเกิดขึ้นมาแล้วทำไมต้องสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้ถ้าในเมื่อความแค้นมันจะต้องถูกเหยียบย่ำ ขอเป็นฝ่ายรุกเองละกันก็คือเอเรนกลับใช้สายเลือดของซีกมาในการทำแผนพิภพคำรามแทนนะครับตรงนี้ก็คือเหมือนกับเอเรนหักหลังซีกอีกทีหนึ่งโอ้โหผมบอกเลยว่าฉากหักหลังต่างๆนานาของเรื่องนี้ถ้าเราฟังมา4เรื่องผมรู้สึกว่าแต่ละเรื่องแต่ละราวมันก็มีการหักหลังที่น่าจดจำทั้งนั้นเลยนะแม้ว่าอย่างที่บอกมันจะมีเรื่องราวอื่นที่เหมือนเป็นการแซงว่าเอเรนหักหลังมิคาซะอามินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็คงมีนะแต่ว่าอย่างที่บอกประเด็นหลักที่ผมอยากคุยในวันนี้คือ4เรื่องหลักนี้ที่ผมมองว่ามันค่อนข้าง epic ในการที่อาจารย์เขาจะมาขยี้เรื่องของการหักหลังนะครับจากที่เรามาเราก็น่าจะเห็นว่าทุกการหักหลังเนี่ยมันมีเหตุผลซ่อนอยู่ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหลอกใช้ เรื่องของการปกปิดความจริงเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการหักหลังที่เกิดขึ้นก็จะรู้ว่าคนโดนกระทำเนี่ย เขาจะเจ็บแค้นแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับปริมาณของความเชื่อใจที่เขาให้กับคนคนนั้นไปนะครับ ส่วนตัวในเรื่องของการหักหลังเนี่ยผมว่าผมชอบอันที่1นะก็คือช่วงที่ไรเนอร์กับเบลโทสเนี่ยแสดงตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นศัตรูกับเอเลนก็คือเหมือนกับหักหลังเอเลนตรงนั้นเลย ผมว่ามันดูคลาสสิกอะแล้วตอนถ้าเราดูอนิเมะเนี่ยถ้าเกิดว่าไปฟังเพลงนะครับเพลงเนี่ยมันก็จะสื่อเนื้อหาออกมาประมาณนี้เหมือนกันว่าแบบเนี่ยเนื้อเพลงมันแบบว่าต้องกำจัดคนทรยศทิ้งนะอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันใช้ได้เลยในช่วงที่มีการต่อสู้กันมีการเปิดเผยไททันเกราะแล้วก็ไททันมาเป็นตอนแรกตอนนั้นนะครับ ส่วนท่านผู้ฟังนะครับถ้าที่ฟังมาถึงตรงนี้คุณชอบการหักหลังช่วงไหนที่เกิดขึ้นบ้างนะครับผมลองแชร์ให้ฟังกันหน่อยนะครับผมถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนะครับผมและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้ากันละกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ